เมืองลวงเป็นเมืองเล็กๆแวดล้อมด้วยภูเขาสูงสลับซับซ้อนชาวไตลื้อ12ปันนาเรียกตามสำเนียงภาษาของตนว่า เมืองล่งหรือเมืองล่วง แปลว่าเมืองล่วงพ้นผ่านเลยไป มีตำนานเก่าประจำเมืองเล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่อนานแสนนานมาแล้วในสมัยพุทธกาล 2,500 ปีเศษโน้นองค์พระเจ้าพาราหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสาวกได้เสด็จมายังเขตเมืองนี้ ชาวเมืองทั้งหลายต่างดีอกดีใจพากันไปกราบนิมนต์ให้พระพุทธองค์หยุดพักแต่เนื่องด้วยวันนั้นพระพุทธองค์ทรงมีพุทธกิจรีบเร่งจะไปยังเมืองเชียงรุ่งให้ทันเวลาจึงไม่รับนิมนต์เสด็จผ่านเลยไป สร้างความเสียใจน้อยใจให้กับชาวเมืองแห่งนี้มากพากันพูดว่าเมืองของตนไม่มีบุญวาสนาเป็นเมืองอาภัพเพราะเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าเสด็จผ่าน คำว่าเมืองล่งหรือเมืองล่วงนี้ครั้นกาลเวลาผ่านไปผ่านไปสำเนียงคำพูดได้แปรเปลี่ยนจากคำว่าเมืองล่วงกลายเป็นเมืองลวง เมืองลวงเป็นเมืองกลางดงในป่าหลังเมืองมีต้นผึ้งขึ้นอยู่มากมายนับไม่ถ้วนบนต้นผึ้งบางต้นจะมีผึ้งพากันไปทำรังนับร้อยร้อยรัง คนเมืองลวงจึงมีน้ำผึ้งไว้กินและขายเป็นจำนวนมากเวลาปีนขึ้นไปเก็บน้ำผึ้งพวกเขาจะปีนขึ้นไปด้วยความชำนิชำนาญไม่ต้องตอกทอยพวกเขาล้วนมีมนต์ตีผึ้งสะกดผึ้งซึ่งถ่ายทอดกันมาจากบรรพบุรุษฝูงผึ้งทำอันตรายพวกเขาไม่ได้เลยเมื่อปลายปีนขึ้นไปถึงรังผึ้งแล้วก็จะใช้มีดคมปาดรังผึ้งให้ขาดออกนำมาคั้นเอาหัวน้ำผึ้งใส่ถังส่วนขี้ผึ้งก็ทำเป็นแผ่นๆและใช้ทำเทียนไขเป็นสินค้าที่มีราคา ชาวเมืองลวงแต่โบราณเป็นชาวไตลื้อโดยส่วนมากนับถือพระพุทธศาสนาและมีความเชื่อในเรื่องภูตผีสิ่งลี้ลับดังตำนานเก่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งชาวเมืองต่างเล่าขานสืบต่อกันมาเป็นตำนานถ้ำผียักษ์กินคนเรื่องนั้นมีอยู่ว่า ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองลวงมีวัดแห่งหนึ่งชื่อวัดป่าเจียงกรตั้งอยู่เชิงดอยซึ่งเป็นป่าทึบเต็มไปด้วยหมู่แมกไม้นานาพันธุ์บนดอยหลังวัดมีถ้ำใหญ่อยู่ถ้ำหนึ่งทุกๆเย็นพลบค่ำจะมีฝูงค้างคาวนับหมื่นแสนบินพุ่งตามกันออกมามองไกลๆคล้ายกลุ่มควันที่ลอยขึ้นฟ้าแล้วแยกย้ายกันไปหากินพอรุ่งเช้าก็จะพากันบินกลับมาหลับนอนอยู่ในถ้ำดังเดิมเป็นอยู่เช่นนั้นมานานนม แต่แล้ววันหนึ่งชาวบ้านเชิงดอยได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติคือตอนพลบค่ำฝูงค้างคาวนับหมื่นแสนได้บินพุ่งกันออกมาจากถ้ำราวกับฝูงผึ้งที่แตกรัง พวกมันบินกระจัดกระจายเตลิดเต็มท้องฟ้าเหนือเมืองพลางส่งเสียงร้องแล้วหายไปหมดพอรุ่งเช้าก็ไม่กลับมาให้เห็นอีกเลยพวกมันอพยพหนีออกจากถ้ำแห่งนั้นไป เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรกับพวกค้างคาวนะ นั่นน่ะสิคงจะต้องมีตัวอะไรไปขับไล่รบกวนพวกมันแน่ๆจึงหนีไปหมดอย่างนี้ ชาวบ้านเมืองลวงกลางดงพากันประหลาดใจวิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่มีใครให้คำตอบนั้นได้ จนกระทั่ง3 วันผ่านพ้นชาวบ้านเมืองลวงทุกๆคนจึงได้รู้คำตอบถึงสาเหตุ กลางดึกคืนที่3หลังจากเกิดปรากฏการณ์ฝูงค้างคาวอพยพหนี ทุกคนซึ่งนอนหลับอยู่ในบ้านเรือนติดกับเชิงดอยพากันสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงร้องคำรามอย่างน่ากลัวดังแว่วมาจึงต่างผวาลุกจากที่นอนมองผ่านหน้าต่างประตูเรือนไปท่ามกลางแสงจันทร์ครู่เดียวเท่านั้นพวกเขาก็ได้เห็นภาพประหลาดลี้ลับปีศาจตนหนึ่งรูปร่างดำทะมึนสูงใหญ่กว่าคนธรรมดาถึง3 เท่ามันก้าวเดินลงมาจากดอยตรงเข้ามายังหมู่บ้านเมื่อเห็นแล้วจึงพากันส่งเสียงร้องบอกเตือนกันและกันลั่นไปในยามดึกว่า ผียักษ์ผียักษ์ลงมาจากดอย ความแตกตื่นโกลาหลเกิดขึ้นในฉับพลันเจ้าผียักษ์นั่นมันพังบ้านหลังหนึ่งดังโครมครามมีเสียงคนหวีดร้องโหยหวนขึ้นสุดเสียงแล้วเงียบไป เจ้าผียักษ์ตนนั้นมันจับคนสองคนด้วยมือข้างละคนหิ้วเดินกลับหายไปยังดอยที่มันลงมาอย่างรวดเร็ว มันจับคนไปกินแล้วมันจับคนไปกินแล้ว เสียงร้องอย่างตื่นตระหนกลั่นไปทั่วหมู่บ้าน ครั้นพอรุ่งเช้าพากันสะกดรอยติดตามก็ได้พบว่าเจ้าผียักษ์มันจับคนเข้าไปกินภายในถ้ำบนดอยจึงเป็นที่รู้ทั่วกันว่าถ้ำค้างคาวบนดอยแห่งนั้นมีผียักษ์มาสิงอาศัยอยู่ทำให้ฝูงค้างคาวอพยพหนีไปอยู่ที่อื่นจนหมดสิ้นและนับตั้งแต่นั้นมาเจ้าผียักษ์ก็ได้ออกมาจับชาวบ้านเชิงดอยไปกินเสมอในตอนกลางคืนชาวบ้านจึงพากันอพยพหลบหนีไปอยู่ที่อื่นด้วยความกลัวตาย เจ้าเมืองลวงครั้นทราบข่าวจึงพยายามส่งคนที่มีเวทมนต์ไปปราบปรามหลายครั้งหลายหนแต่ไม่อาจจะกำราบมันได้คนที่ถูกส่งไปตกเป็นเหยื่อของมันทั้งสิ้นเจ้าผียักษ์ตนนั้นออกไล่ล่าผู้คนในเมืองลวงไปกินทุกๆวันสร้างความหวาดผวาระส่ำระสายให้ผู้คนไปทั่วเขตเมืองลวงเหตุการณ์ร้ายดำเนินไปได้เกือบเดือนขณะที่ผู้คนต่างพากันสิ้นหวังอยู่นั้นได้มีสามเณรหรือเจ้าส่างน้อยรูปหนึ่งเป็นหลานของเจ้าฟ้าเมืองลวงบวชอยู่ที่วัดหลวงเมืองลวง เจ้าส่างน้อยรูปนี้เป็นผู้ทรงศีลทรงคุณธรรมแม้ยังเป็นเจ้าส่างสามเณรน้อยแต่ก็สามารถจดจำท่องบทสวดมนต์เป็นภาษามคธหรือภาษาบาลีได้ทุกบทอย่างน่าอัศจรรย์ แม้ตุเจ้าหรือพระก็ไม่อาจจะท่องได้มากเท่ากับเจ้าส่างน้อยรูปนี้เลย คืนวันหนึ่งเจ้าส่างน้อยได้นอนหลับฝันไปว่า ตนเองเดินไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำคำซึ่งไหลผ่านกลางเมืองหลวงได้มีหญิงสาวงดงามคนหนึ่งมาใส่บาตรให้และพูดว่า เจ้าส่างน้อยโยมนี้เป็นลูกสาวพญานาคแห่งแม่น้ำคำ มีความสงสารชาวบ้านเมืองหลวงที่ถูกผียักษ์จับกิน ผียักษ์ตนนี้อาถรรพ์ของมันแรงกล้า เวทมนต์ใดๆไม่อาจกำจัดมันได้นอกจากอานุภาพแห่งองค์พระเจ้าพาราเท่านั้นเจ้าส่างน้อยจ๊ะจงรีบไปบอกชาวบ้านชาวเมืองเถอะชักชวนให้พวกเขาสร้างพระพุทธรูปขึ้นโดยเร็วเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆแล้วนำไปตั้งขวางไว้ที่หน้าถ้ำอำนาจแห่งพระพุทธคุณจะปิดกั้นขัดขวางไม่ให้ผียักษ์ตนนั้นออกมากินคนได้จ้ะ หญิงสาวคนนั้นประนมมือน้อมไหว้เจ้าส่างน้อยผู้ทรงศีลทรงคุณธรรมแล้วเดินลงจากสะพานกลายร่างเป็นนาคีตัวใหญ่ยาวเลื้อยลงแม่น้ำหายไป เจ้าส่างน้อย ครั้นตื่นขึ้นมาจากความฝันจึงได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้โยมตาของตนซึ่งเป็นเจ้าฟ้าเมืองลวงได้ฟัง เจ้าฟ้าเมืองลวงครั้นได้ฟังก็อัศจรรย์ใจและเชื่อในนิมิตฝันของเจ้าส่างน้อยผู้เป็นหลานของตนจึงได้ประกาศให้ช่างแกะสลักไม้ที่มีฝีมือมาช่วยกันแกะสลักไม้ซุงขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีต้นหนึ่งให้เป็นองค์พระเจ้าพาราปางมารวิชัยที่งดงาม การแกะสลักดำเนินไปอย่างรีบเร่งทำงานทั้งกลางวันกลางคืนมิได้หยุดพักเลยแล้วในที่สุด7 วันต่อมา องค์พระเจ้าพาราก็สำเร็จ เจ้าเมืองหลวงให้ชาวบ้านชาวเมืองช่วยกันแบกหามองค์พระพุทธรูปนั้นขึ้นไปประดิษฐานที่ปากถ้ำทันที ซึ่งก็น่าอัศจรรย์มากเพราะนับตั้งแต่วันนั้นผียักษ์ที่ดุร้ายตนนั้นก็ไม่ออกมาจับผู้คนชาวเมืองหลวงไปกินอีกเลยมันสูญหายไปด้วยพลานุภาพแห่งพระพุทธคุณ เมื่อผียักษ์สาบสูญไปแล้วเจ้าเมืองหลวงและเหล่าสาธุชนจึงได้ช่วยกันสร้างวัดขึ้นมาวัดหนึ่งที่เชิงดอยอันเป็นต้นทางขึ้นถ้ำ แล้วตั้งชื่อเป็นอนุสรณ์ว่าวัดป่าเจียงกรตามชื่อของเจ้าสางเจียงกรผู้นิมิตฝันเห็นวิธีปราบผียักษ์กินคน เหตุการณ์นั้นแม้จะผ่านไปนานนับร้อยปีแล้วแต่ก็ยังมีผู้คนจดจำเล่าต่อกันมากลายเป็นตำนานของวัดป่าเจียงกรเมืองหลวง อยู่มาวันหนึ่งตอนปลายฤดูหนาวพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้แบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์จาริกไปถึงเขตเมืองหลวง และไปพักอยู่ที่วัดป่าเจียงกร วันที่พระภิกษุหนุ่มเดินทางไปนั้นวัดป่าเจียงกรอันเป็นตำนานมีสภาพเป็นวัดที่เงียบเหงามีเพียงพระผู้เฒ่าเฝ้าวัดอยู่รูปเดียวเท่านั้น ไม่สูงค่าท่านครูบา ไม่สูงค่า พระภิกษุหนุ่มวางกลดปลดบาตรที่แบกสะพายมาลงบนพื้นศาลาประนมมือก้มกราบทำความเคารพท่านอย่างนอบน้อม ไม่สูงค่า มาจากไหนหนอท่านเอ๋ย ครูบาเฒ่าผู้ชรายกมือรับไหว้พระภิกษุหนุ่มแล้วเอ่ยถามด้วยความเมตตา เฮาเดินธุดงค์มาไกลข้ามดอยมาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยากจะขอหยุดพักที่วัดของท่านนี้สักระยะขอความเมตตาจากท่านให้เฮาพักด้วยเถิด พระภิกษุหนุ่มแจ้งความประสงค์การมาของตน พระผู้เฒ่าเฝ้าวัดยิ้มให้และพูดว่า ยินดีต้อนรับท่านเอ๋ยตามสบายเถอะจงพักตามสบายหรือจะพักอยู่ตลอดไปก็ได้เฮานี้เฒ่าแล้วอยู่คนเดียวเหงาเหลือเกินเห็นท่านมาก็ดีใจจะได้อยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน ท่านครูบา ทำไมวัดนี้มีเพียงท่านอยู่รูปเดียวพระและเจ้าสางรูปอื่นๆไม่มีเลยหรือ พระภิกษุหนุ่มถามด้วยความสงสัย แต่ก่อนก็เคยมีกันอยู่หลายรูปท่านเอ๋ยแต่เมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมานี้ มีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นภายในวัด พระและเจ้าสางจึงค่อยๆทยอยหนีไปอยู่วัดอื่นจนหมดเหลือเพียงเฮารูปเดียวเท่านั้น และเฮาก็คิดว่าจะอยู่ได้นานอีกสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ท่านครูบาผู้เฒ่าบอกแล้วเล่าเรื่องราวที่เป็นสาเหตุให้พระและเจ้าสางหนีไปอยู่ที่อื่นให้ฟังดังนี้ว่า เมื่อ 4-5 เดือนที่ผ่านมาได้มีพระหนุ่มรูปหนึ่งเป็นพระบวชใหม่ชื่อว่าพระจา พระจามีนิสัยคึกคะนองไม่สำรวมแม้บวชแล้วก็ยังไม่ละเลิกพฤติกรรมอันผิดศีลผิดธรรม ที่ใกล้ๆกับโบสถ์ของวัด มีต้นมะขามใหญ่อายุไม่ต่ำกว่า100 ปีอยู่ต้นหนึ่งและบนต้นมะขามต้นนี้มีผึ้งมาทำรังอยู่หลายสิบรังผึ้งเหล่านี้มาทำรังกันทุกๆปีอยู่คู่กับวัดเจียงกรมานานหลายสิบปีแล้วไม่เคยต่อยไม่เคยทำร้ายใครๆที่เข้ามาทำบุญแต่อย่างใด วันหนึ่ง พระภิกษุจาได้เกิดความโลภพูดบอกพระและเจ้าสางรูปอื่นๆขึ้นว่า นี่พวกท่านเขาอยากกินน้ำผึ้งสดๆบนต้นหมากขามต้นนั้นเขาปีนได้นะเขาจะปีนขึ้นไปเอาตอนค่ำนี้ โอ้อย่านะท่านจาท่านจะหาเรื่องตกลงมาตายขืนปีนขึ้นไปพวกผึ้งจะต้องรุมต่อยท่านแน่ๆ พระบางรูปที่ไม่เห็นด้วยพากันกล่าวเตือนแต่พระจาหัวเราะพูดโอ้อวดขึ้นว่า เขาไม่กลัวเขามีคาถาตีผึ้งก่อนบวชเขาก็ตีผึ้งมากินมาขายนับไม่ถ้วน บอกแล้วก็ปายปีนขึ้นต้นมะขามด้วยความคล่องแคล่วราวกับลิงท่ามกลางสายตาของพระและเจ้าส่างที่ยืนแหงนคอมองดู พระภิกษุจามีถังเปล่าถังหนึ่งเชือกยาวเส้นหนึ่งพร้อมกับมีดเล่มหนึ่งติดตัวขึ้นไปด้วยปีนขึ้นไปจนถึงกิ่งสูงที่มีรังผึ้งใหญ่รังหนึ่งห้อยแขวนอยู่ เมื่อไปถึงรังผึ้งร่ายมนต์เป่าไปเพียง3 ครั้งพวกผึ้งซึ่งบินวนเวียนหึงหึงก็กระเจิงหนีปล่อยให้ท่านใช้มีดปาดหัวน้ำผึ้งลงใส่ถังอย่างง่ายดายครั้นได้หัวน้ำผึ้งเพียงพอจึงค่อยๆหย่อนเชือกปล่อยถังใส่น้ำผึ้งลงมายังพื้นดินแล้วปีนไต่กลับลงมาอย่างรวดเร็วเป็นที่น่าพิศวงในความชำนาญอย่างเยี่ยมยอดซึ่งพระภิกษุจาไม่ถูกผึ้งต่อยเลยสักตัวเดียว พระและเจ้าสางที่เห็นพากันชื่นชมว่า ท่านจาเก่งเหลือเกินเชื่อแล้วละว่าท่านมีมนต์ตีผึ้งเก่งเก่งจริงๆ อ้าวก็มีนะสิพวกท่านก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ พระจาปีนขึ้นไปตีผึ้งบนต้นมะขามใหญ่ต้นนั้นถึง3 หนแต่ละหนก็ปลอดภัยไม่มีเหตุการณ์ร้ายใดๆเกิดขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งปีนขึ้นไปเป็นหนที่4แต่คราวนี้ได้เกิดเรื่องร้ายที่ไม่มีใครคาดคิดขณะที่กำลังจะปาดรังผึ้งจู่ๆฝูงผึ้งซึ่งเคยถูกมนต์สะกดให้ไร้พิษสงก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นฝูงผึ้งที่ดุร้ายขึ้นมาในฉับพลันพวกผึ้งนับพันๆบินพลูเข้ารุมต่อยตี พระจ่าส่งเสียงร้องพยายามปัดป้องแต่ไม่พ้นทำให้เสียหลักร่วงลงมาจากกิ่งมะขามสูงตกลงมากระแทกกับพื้นดินเสียงดังพลักท่ามกลางสายตาที่ตื่นตระหนกของพระและเจ้าสางที่เห็นเหตุการณ์ แต่ฝูงผึ้งมิได้หยุดเพียงแค่นั้น แม้พระจาจะตกลงมากองอยู่บนพื้นดินแล้วพวกมันก็ยังบินตามมารุมต่อยตีจนดำมืดไปหมดทั้งตัว พระจานอนดิ้นรนร้องครวญครางเสียงโหยหวนอยู่กลางดิน ผึ้งอีกส่วนหนึ่งบินพลูเข้าไล่ต่อยพระและเจ้าสางซึ่งมาคอยกินน้ำผึ้งจนต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนละทิศละทางหัวปูดหัวบวมบาดเจ็บไปตามๆกัน ส่วนพระจานักตีผึ้งนอนครวญครางอยู่ไม่นานก็สิ้นใจเพราะตกลงมาจากที่สูงร่างกายบอบช้ำผสมกับพิษร้ายของผึ้งที่รุมต่อยจนบวมไปทั่วตัว หลังจากการฝังศพพระจาไปได้ไม่นานก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวขึ้นภายในวัดป่าเจียงกรแทบจะทุกคืนพระและเจ้าสางได้ยินเสียงร้องโหยหวนของพระจาดังแว่วมากลางดึกและหากมีพระรูปใดเดินผ่านไปทางต้นมะขามก็จะเห็นภาพลึกลับคือเห็นร่างของพระจาร่วงตุบลงมาแล้วหวีดร้องดิ้นทุรนทุรายอยู่กลางดินเป็นที่น่าสยองใจแก่พระและเจ้าสางทุกรูปในวัดป่าเจียงกร เหตุการณ์ร้ายผีตายโหงหลอกหลอนอาละวาดทำให้พระและเจ้าสางหวาดกลัวทยอยหนีออกจากวัดไปจนหมดสิ้น ก็เหลือเพียงรูปเดียวคือเฮานี้แหละที่ยังทนอยู่เพราะเป็นห่วงวัดท่านเอ๋ยผีพระจานี่ดุร้ายเหลือเกินส่งเสียงร้องทุกคืนจะบอกกล่าวยังไงก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิดอาถรรพ์แรงกล้าเหลือเกินท่านเอ๋ยจงคอยดูคืนนี้จะได้ยินเสียงโหยหวนของผีพระจาดังมาอย่างแน่นอน พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยครั้นได้ฟังเรื่องราวลี้ลับนั้นแล้วก็แปลกใจนัก คืนนั้นท่านเข้าไปพักภายในโบสถ์ของวัดซึ่งอยู่ใกล้ๆกับต้นมะขาม เวลาประมาณ 3 ทุ่มเศษบรรยากาศเยือกเย็นสงบสงัดวังเวงราวกับเที่ยงคืนขณะที่พระภิกษุหนุ่มสวดมนต์ภาวนาอยู่เบื้องหน้าองค์พระเจ้าพาราพลันเสียงลี้ลับก็ดังโหยหวนแว่วมาเป็นเสียงครวญครางที่น่ากลัวหลายครั้งหลายหนแล้วเงียบหายไป พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงฌานก้มกราบองค์พระเจ้าพาราแล้วค่อยๆลุกเดินไปที่หน้าต่างโบสถ์ด้านทิศเหนือจ้องมองไปยังต้นมะขามใหญ่ซึ่งเห็นตระหง่านอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ทันใดนั้นภาพลี้ลับก็เกิดขึ้นอีกมีเสียงร้องอย่างตกใจว่าโอ้ยโอ้ย ดังแว่วมาจากบนต้นมะขามแล้วอึดใจเดียวเท่านั้นก็มีเงาดำๆร่วงหล่นตุบลงมากระแทกกับพื้นดินดังลั่นได้ยินชัดเจนร่างนั้นนอนดิ้นทุรนทุรายและร้องครวญครางอย่างทุกข์ทรมานครู่หนึ่งก็หายวับไป พระภิกษุหนุ่มเห็นแล้วเข้าใจในเหตุการณ์ท่านก้าวเดินออกจากโบสถ์ไปหยุดที่ใกล้ๆกับโคนต้นมะขามด้วยความรู้สึกเวทนาต่อชะตากรรมของดวงวิญญาณทุกตนนั้น หยุดเถอะเปรตเอ๋ยอาตมาเห็นแล้วรู้แล้วจงหยุดแสดงตนเถิดแล้วคอยรับบุญที่อาตมาแผ่ไปให้ขอจงคอยอนุโมทนา พระภิกษุหนุ่มกล่าวบอกเจ้าเปรตผีผู้กำลังรับกรรมแล้วค่อยๆเดินกลับเข้าไปในโบสถ์ก้มกราบองค์พระเจ้าพาราจากนั้นนั่งเข้าสมาธิเจริญกุศลภาวนาจนเที่ยงคืนจึงออกจากการภาวนาแผ่เมตตาอุทิศบุญให้ว่า สาธุขอส่วนบุญอันเกิดจากการเจริญภาวนานี้จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขออุทิศไปให้แก่เปรตอดีตพระภิกษุจาซึ่งกำลังรับทุกข์อยู่ใต้ต้นมะขามขอเปรตอดีตพระภิกษุจาจงได้รับบุญอุทิศนี้และจงอนุโมทนาบุญเอาเถิดขอจงพ้นจากความทุกข์จงหลุดพ้นไปตามบุญกรรมแห่งตนอย่าได้หลงติดอยู่ภายในวัดเจียงกรแห่งนี้เลย ท่านส่งกระแสบุญแผ่ไปให้ยังภาพของดวงวิญญาณผีเปรตผู้กำลังรับกรรม ครู่เดียวเท่านั้นสิ่งที่น่าพิศวงก็เกิดขึ้นมีเสียงร้องเรียกลึกลับดังแว่วมาจากทางหน้าต่างโบสถ์ พระภิกษุหนุ่มลุกขึ้นมองไปทางทิศที่มาของเสียงเห็นภาพของพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งหน้าตาเศร้าหมองครองทุกข์ยืนประนมมือน้อมนมัสการ ขอบคุณท่านที่แผ่บุญให้เฮาได้รับแล้ว บุญของท่านช่วยให้เฮาพ้นจากความเป็นเปรตที่ทุกข์ทรมานมานานหลายเดือนนี้ขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระคุณของท่านยิ่งใหญ่นักเฮาจะขอจดจำใส่ใจไว้ไม่ลืมเลย ดวงวิญญาณของอดีตพระภิกษุจาพูดแว่วมาด้วยความสำนึก พระภิกษุหนุ่มจึงเอ่ยชี้ทางให้อีกว่า ท่านจาจงนึกถึงองค์พระเจ้าพาราไว้เถิดพุทโธ พุทโธ จงภาวนาไปคุณแห่งองค์พระเจ้าพาราจะช่วยให้ท่านพ้นจากความทุกข์ ยินโจมข้าขอบคุณ ขอบคุณพระคุณเจ้าเฮาขอนมัสการลาก่อนจะขอลาไปตามยถากรรม กล่าวอำลาและน้อมนมัสการแล้วกลับหลังเดินเลื่อนลอยเลือนลับหายไปในความมืดสลัวของแสงจันทร์ และนับตั้งแต่คืนนั้นภายในวัดป่าเจียงกรก็ไม่มีภาพและเสียงที่น่ากลัวของเปรตผีพระภิกษุจามาปรากฏให้ใครๆได้เห็นอีกเลย พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยพำนักอยู่ณวัดป่าเจียงกรนาน15 วันท่านครูบาเฒ่าพยายามนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ด้วย แต่พระภิกษุหนุ่มไม่รับนิมนต์ กราบอำลาครูบาเฒ่าแล้วแบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกต่อ ไป